การตามรักษาจิต อันตรายแค่ไหนก็ผ่านได้ ถ้าเราควบคุมจิตรักษาจิตเราได้ พระโพธิสัตว์มีความมุ่งมั่นตั้งมั่น มีความซื่อตรง ไม่ติดในรูป รสกลิ่นเสียง ก็จะผ่านป่าที่มีอันตรายได้ ทั้งป่าคือมนุษย์คือตอนอยู่ในวัง และป่าอันเป็นทิพย์ บ่วงอันเป็นทิพย์ที่อยู่ในป่า ห้าสิบโยชน์ อมนุษยกันดารนั้น สุดท้ายก็ได้ครองเมือง บุคคลพึงมีสติตามรักษาจิตในทิศที่ไม่เคยไป ทิศที่ไม่เคยไป นั่นก็คือพระนิพพาน ถ้าเราจะไปพระนิพพานก็ต้องตามรักษาจิต ทิศเหนือทิศใต้ออกตกนี่ไปกันหมดแล้วใช่ไหมไปกันบ่อยแล้ว ก็พึงมีสติตามรักษาจิต ทั้งทิศที่เคยไปและทิศที่ไม่เคยไป คือพระนิพพาน ก็ต้องตามรักษาจิตจึงจะไปได้ ดังนั้นบุคคลใดมีสติตามรักษาจิตตามรู้จิตควบคุมจิตอยู่เหมือนในช่างศร ดัดลูกศรให้ตรง เขาก็จะพ้นบ่วงของมารไปสู่ความสำเร็จได้ วันนี้ทำหมวดจิตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แม้เป็นอยู่ขณะนี้ก็ไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง ไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในวัตถุสิ่งของ ทีนี้คำว่ารูปนี่มีสองอย่าง หนึ่ง รูปที่มีใจครอง และรูปที่ไม่มีใจครอง รูปที่มีใจครอง มีดวงจิตมีวิญญาณก็คือมนุษย์นี่ ที่เราหลงกันทุกวันนี้เนี่ย ไปฆ่าไปอะไรไปโลภไปโกรธไปหลงนี่คือหลงในรูปนะ ถ้าเราแยกออกรูปนี่ไม่ไม่รู้เรื่องนะนี่ เป็นธาตุ แต่นามธรรมข้างในน่ะทำให้เราแสดงออกกิริยาต่างๆ เย้ายวนต่างๆ และอีกหนึ่งอย่างคือรูปที่ไม่มีใจครอง คือทรัพย์สมบัติต่างๆ เงินทองข้าวของ นั่นก็เป็นเหตุให้เราลุ่มหลงได้เช่นเดียวกัน อริยสาวกมีได้ และต้องมีด้วยเพราะเราทำทานเอาไว้ มันต้องเกิดทรัพย์ แต่ทรัพย์นั้นจะเป็นประโยชน์แก่ตัวเขาเองในการสร้างบารมี จะเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่น ครอบครัวชุมชนที่เขาอยู่ และจะเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา แต่ถึงจะมีทรัพย์มาก ถ้าไม่มีปัญญา ถ้าไม่มีธรรมะ ทรัพย์นั้นก็ไม่เกิดประโยชน์แก่ตัวเขา คือไม่รู้จักไปทานบารมีไปสร้างบารมีไปจาคะ ก็จะเป็นโทษกับตัวเขาอีก มัวเมาลุ่มหลง และไม่เกิดประโยชน์แก่ชุมชนที่เขาอยู่ญาติพี่น้อง ไม่เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติหรือพุทธศาสนาเลย ดังนั้นบุคคลถ้าไม่มีปัญญาแม้มีทรัพย์ก็ไม่สามารถรักษาได้ เราจะได้เห็นข่าวใช่ไหม ที่ถูกหวยเยอะๆ สุดท้ายก็ครอบครัวพังทลาย แตกแยก หาความสำเร็จไม่ได้ เสียผู้เสียคนไปหลงตัวเอง แต่บุคคลผู้มีปัญญา แม้มีทรัพย์น้อย เขาก็จะสามารถรักษาได้ และทรัพย์ก็จะเพิ่มทวีคูณมากขึ้น ทั้งภายนอกทั้งภายใน ทางโลกเขาก็จะไปหาตามสุจริตหน้าที่การงาน เกื้อกูลภายในก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ดังนั้นปัญญา คือทรัพย์อันประเสริฐ คือแม่เหล็กอันใหญ่ที่จะดูดทรัพย์ทั้งภายนอกโภคทรัพย์ โลกียทรัพย์ ทั้งภายในอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้น บุคคลพึงสั่งสมปัญญา วันนี้ทั้งหมวดจิตทั้งหมวดปัญญา หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง ด้วยความเมตตาด้วยความห่วงใย พุทธบริษัททั้งหลาย ทำบุญทำกุศลไหว้พระสวดมาก็มากแล้ว ใส่ใจก็คือใส่ใจตัวเอง ดูใจตัวเอง รักษาจิตของตัวเราเอง บรรดาสิ่งที่มีค่าจิตที่มีค่าสูงสุดที่สุดแล้ว ถ้าเราสามารถเจรไนจิตดวงนี้ได้ เราจะได้ไปถึงพระนิพพานเลยทีเดียว แต่ถ้าจิตดวงนี้เจรไนไม่ได้ แม้จะมีทรัพย์มาก มีเงินมีทองมาก ลุ่มหลงจิตดวงนี้ก็จะตกต่ำ ไปสู่อบายภูมิ ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดทุนอย่างยิ่ง ดังนั้น อริยสาวกทั้งหลาย พึงมีสติ มีปัญญา บริหารทรัพย์ด้วยดี รักในพุทธศาสนา ตามดูจิต เฝ้ารักษาจิต ทำให้ได้อย่างพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ ทำได้แล้ว ที่พระคุณเจ้าถึงแล้วทุกประการเทอญ
สาธุ